ปัญญานารานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน โรงเรียนท้าวสุรนารี 2521 ตั้งอยู่เลขที่ 151 หมู่ 11 ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 3เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 26 คน บริหารงานโดย นายเสงี่ยมพระไตรยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนท้าวสุรนารี 2521 และนางมณีอ่อนนางรอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนท้าวสุรนารี 2521 โรงเรียนท้าวสุรนารี 2521 ได้บริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศ โดยการบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นอกจากนั้น ผู้บริหารยังได้นำรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาแบบ SRNT Model มาใช้ในการจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. S Successful หมายถึงทำงานมุ่งผลสัมฤทธิ์ คือการส่งเสริมให้ครูปฏิบัติงานมุ่งผลสัมฤทธิ์ ครูมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานให้ประสบผลสำเร็จ มีประสิทธิภาพตรงตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด พร้อมทั้งติดตามและประเมินผลพัฒนาคุณภาพงานอย่างต่อเนื่อง 2. R Responsibility คือการร่วมจิตรับผิดชอบ การดำเนินงานของโรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบตามโครงสร้างการปฏิบัติงาน กระจายความรับผิดชอบตามความเหมาะสม สร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับครู เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และงานที่ได้รับมอบหมาย ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด 3. N Network รอบคอบ สร้างเครือข่าย โดยโรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ให้สอดรับกับภารกิจจุดเน้นของสถานศึกษา ร่วมคิด ร่วมทำ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประสานงานกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4. T Teacher ใส่ใจพัฒนาครู ส่งเสริมพัฒนาครู โดยจัดครูเข้าสอนให้ตรงกับวิชาเอกและความรู้ความสามารถ ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน โดยการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และวิธีการที่หลากหลาย ประมวลผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. E Environment แหล่งเรียนรู้สิ่งแวดล้อมดี โดยทางโรงเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันจัดสภาพแวดล้อม สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานที่ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความปลอดภัย 6. A Activity มีกิจกรรมหลากหลาย โดยการส่งเสริมครูให้จัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิควิธีการ และกิจกรรมที่หลากหลาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 7. M Management ใช้การบริหารจัดการเป็นระบบ คือการดำเนินการตามแผนงานโครงการ ติดตามประเมินผลต่อเนื่องเป็นระยะ ปรับปรุงพัฒนางานต่อเนื่อง และสรุปรายงานผลเมื่อเสร็จสิ้นโครงการหรือกิจกรรม ส่งผลให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนท้าวสุรนารี 2521 มีผลการประเมินโดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ
ท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารี2521ท้าวสุรนารี 2521 สถาบันซึ่งบริหารการวิทยา สะอาดสามัคคีมีวินัยตั้งใจศึกษา มีปรัชญาคือปัญญาดุจรัตนตรัย รักชาติศาสตร์กษัตริย์ เป็นคุณสมบัติ ของคนไทย รักถิ่นฐานมีคุณธรรมประจำใจ จุดมุ่งหมายให้คนเก่งพร้อมความดี ศิลปะดนตรีกีฬาวิชาการ เรารังสรรค์มันฝึกฝนสมศักดิ์ศรี มีวิสัยทัศน์พัฒนานำพาดี สำเร็จสุขีพวกเรานี้ร่วมกายใจ ต้นราชพฤกษ์ยืนเด่นเป็นสง่า ธงเหลืองฟ้าปลิวสะบัดชัดเฉิดฉายท่านท้าวสุระ นารีคือหลักชัย ภาคภูมิใจในสถาบันของเราเอ่ย ท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารี ท้าวสุรนารี2521ท้าวสุรนารี2521 สถาบันซึ่งบริหารการวิทยา สะอาดสามัคคีมีวินัยตั้งใจศึกษา มีปรัชญาคือปัญญาดุจรัตนตรัย รักชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติ ของคนไทย รักถิ่นฐานมีคุณธรรมประจำใจ จุดมุ่งหมายให้คนเก่งพร้อมความดี ศิลปะดนตรีกีฬาวิชาการ เรารังสรรค์มันฝึกฝนสมศักดิ์ศรี มีวิสัยทัศน์พัฒนานำพาดี สำเร็จสุขีพวกเรานี้ร่วมกายใจ ต้นราชพฤกษ์ยืนเด่นเป็นสง่า ธงเหลืองฟ้าปลิวสะบัดชัดเฉิดฉายท่านท้าวสุระ นารีคือหลักชัย ภาคภูมิใจในสถาบันของเราเอ่ย